ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับทุกท่านที่เข้ามารับฟัง คลิปของเราในวันนี้ก็นับว่าวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่จะมีโชคมีลาภ ท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้เพราะว่าในช่วงของวันนี้คือวันที่16ของเดือน สิงหาคมนับว่าเป็นวันที่ดีของทุกท่าน เราจึงจัดทำคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เราไม่สนับสนุนในการพนันใดๆทั้งสิ้น แต่สำหรับคลิปนี้เราจัดหาเลขที่เป็นมงคลมาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันว่ามีเลขอะไรในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนสิงหาคม เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลในช่วงนี้ทุกคนนั้นย่อมจะมีโชคมีลาภกันได้แต่คลิปของเรานี้ก็ได้จัดหาเลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลเข้ามาเสริมดวงชะตาของท่านเพราะว่าในช่วงของวันที่ 16 สิงหาซึ่งเป็นวันที่ทุกคนนั้นได้ตั้งหน้าตั้งตารอคอยบางคนนั้นก็มีโชคใหญ่บางคนก็มีโชคธรรมดาบางคนก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาถึงแล้วได้รับทรัพย์ก้อนโตก็มีบางคนได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสน บางคนก็มีโชคใหญ่เข้ามาเกยเพราะฉะนั้นดวงแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันการฟังคลิปของเราก็ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เราจัดหาเลขดีๆมาให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงนี้ท่านใดที่มีโชคมีลาภก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงของวันนี้ วันนี้เป็นวันดีของทุกๆท่านท่านใดที่อยากจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็นำเอาไปซื้อหาได้แต่หากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าท่านเจอเลข4กับเลข6ในช่วงของวันนี้ท่านซื้อติดเนื้อติดตัวติดตนไว้ท่านอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้ บางคนอาจจะได้โชคก้อนใหญ่บางคนก็อาจจะได้โชคก้อนโต เพราะว่าเลขนี้เราได้จัดหามาให้ท่านได้รับฟังกันนั่นก็คือเลข4กับเลข6 2เลขนี้ถ้าหากว่าท่านมีเลขตัวอื่นท่านจะเอาไปประกบหรือว่าจะเอาไปคู่ก็ได้อาจจะเป็นโชคใหญ่ของท่านก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในแต่ละคนนั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นกำลังมา จะทำอะไรก็ให้ท่านลงมือทำได้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ทุกคนนั้นย่อมจะมีโชคมีลาภกันได้ ในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดตั้งแต่ในช่วงของวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ในแต่ละคนในช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนบางคนก็ได้ โชคใหญ่เข้ามาเกยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเริ่มดีกันขึ้นมาเรื่อยๆบางคนก็มีโชคใหญ่บางคนก็มีโชคเล็กบางคนก็โชคเฉียดฉิวไปเฉียดฉิวมาบางคนก็จวนบางคนก็ถูก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาอีกเช่นเดียวกัน คลิปนี้เราจะสนับสนุนให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนให้ท่านไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น เลขที่เราให้ไปนี้นั่นก็เอามาจากเลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลนั่นก็คือเลข4กับเลข6ประจำในช่วงของวันที่16ของเดือนสิงหาคมนี้ให้ท่านลองดูได้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดขึ้นบางทีก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั่นได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ในแต่ละสิ่งในแต่ละอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงของวันที่17ที่ผ่านมานี้หรือว่าที่จะกำลังถึงนี้ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีสิงห์จึงทำให้ในช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆของแต่ละคนนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนบางคนนั้นร่ำรวยรวยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของแต่ละคนนั้นก็มีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านแต่ในช่วงของวันที่ 23 ที่มีดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีกุม ในช่วงของวันที่ 23 นี้นั้นก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นแก่ทุกๆคนได้ท่านระวังไว้อาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าติด มาจากที่อื่นอาจจะมีการไม่สบายเล็กๆน้อยๆอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีแต่ในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของแต่ละคนนั้นจะมีโชคมีลาภจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงของเดือนสิงหาคมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของแต่ละท่านนั้นจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันบางคนนั้นก็มีงานทำที่ดีบางคนก็เปลี่ยนงานบางคนก็อยากจะย้ายงานไปหางานใหม่ทำก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของแต่ละคนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้การเงินการทองนั้นก็รู้สึกว่าหาไม่ยาก บางคนก็หาง่ายสิ้นดีหยิบจับอะไรก็มักจะ เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรมีคนคอยช่วยเหลือและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของแต่ละคนนั้นมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่เคยมีท่านก็จะมีสิ่งไหนที่ท่านเคยลำบากตรากตรำมาท่านก็จะคลี่คลายหายไปบางสิ่งบางอย่างนั้นสิ่งดีๆจะเข้ามา ทดแทนอย่างง่ายดายทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองที่ว่าหายากแต่ท่านก็หาง่ายในช่วงนี้ แต่ละคนนั้นก็ถือว่ามีโอกาสทองเข้ามาหาท่านทางนั้นท่านจะทำอะไรก็รีบทำได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกันทุกคนในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็ท่านตัดสินใจลงทุนได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายในช่วงของวันนี้หรือว่าในช่วงของวันที่16สิงหานี้เป็นวันตั้งต้นที่ดีสำหรับทุกๆท่านท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานดีการเงินก็ดีท่านจะติดต่ออะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเซ็นสัญญาการซื้อการขายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่16สิงหา เป็นต้นไปในช่วงนี้ดวงการงานการเงินของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จงานที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็จะมีชื่อเสียงทำแล้วจะมีคนนิยมยกย่องมีคนคอยสนับสนุนท่าน อยู่เรื่อยๆเรียกว่าการงานนั้นท่านไปได้ดีท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามางานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงทำให้ตัวของท่านนั้นมีฐานะที่ดีขึ้นอีกด้วย ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของแต่ละคนนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่าน สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปการงานการเงิน การเงินก็จะดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเหลือเก็บเหลือขวากอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของถูกของแพงท่านก็ย่อมซื้อได้ทั้งนั้นเพราะว่าในเรื่องของการเงินนั้นในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนสิงหาคมนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านอีกมากมายการงานการเงินโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังด้วยก็แล้วกันฟังแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอแนะให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงของแต่ละวัน แต่สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนเงินทองไหลมาเทมาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายให้ท่านร่ำรวยรวยเงินรวยทองด้วยก็แล้วกันในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี